กี่ปีแล้วบังที่เล่นนี้
7-8 ปี
7-8 ปีแล้ว แต่เล่นที่หัดที่ไหนอะเรียนรู้ที่ไหน
ประจำที่นี่เลย เรียนที่นู่นเรียน หลังสวนสมเด็จ
อ๋อครับ
แล้วก็มา เล่นมาตลอด
อืม ไอ้เครื่องนี้ประมาณเท่าไหร่อะตัวหนึ่ง
6-9
69,000คือราคาเครื่องใหม่เลย69,000
เครื่องใหม่
อ๋อ เคล็ดลับในการเล่นนี่คืออะไรฮะ
เคล็ดลับการเล่นต้องแข็งแรง
ครับ แข็งแรง
ขาแข็งต้องขาแข็งแรงมากเลย
ครับ
ถ้าขาอ่อนเล่นไม่ได้แล้วก็ใจกล้า
อ๋อ ใจกล้า <laughs> ใจกล้าเป็นหลัก <laughs> แล้วก็
ใจกล้าเป็นหลักไม่กลัวความสูง
ไม่กลัวความสูงนะครับ บางเคยประสบอุบัติเหตุไหมเกี่ยวกับการเล่น
น้อย
น้อย
ครับน้อย
ครับ
ตั้งแต่เล่นมาก็ นักบินใหม่ๆส่วนมากจะ
ครับ
ไม่ชำนาญในการบังคับ
ครับ
ก็ตก
อ๋อ
คือไม่ได้ตกอะไรคือแค่ว่ามัน เร็วกว่าคนเนี่ยเราไม่ได้บังคับมัน
อ๋อ ครับ
คืออยู่ที่การบังคับมันขึ้นลงเนี่ย
ครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ22 กิโล
22 กิโล
ครับ
ครับ เครื่องอะไรฮะ
เป็นเครื่องบินบังคับ
เออเครื่องบินบังคับ
แต่ว่าเอามาดัดแปลง
ครับ
จีนเขาดัดแปลงเพื่อขายเป็นพารามอเตอร์
ครับ อ๋อเป็นเครื่องจากจีน ครับใช้น้ำมันอะไรฮะ
ใช้เบนซินโดยเฉพาะ
95
9ไม่ใช่แก๊สโซฮอล์95ไม่ใช่แก๊สโซฮอล์91ด้วย
ครับแล้วก็เป็นเฉพาะเครื่องนี้โดยตรง
เบนซิน ใช่เป็นเบนซินแล้วก็ผสม
อ๋อ
2T น้ำมัน 2T synthetic
ครับ อ๋อ
synthetic ที่ว่าเป็นสังเคราะห์ 100% เขาเรียก
ครับ
กระป๋องหนึ่ง300
อืม ครับ
ลิตรหนึ่ง300เฉพาะน้ำมัน 2T นะ
ครับ
แล้วก็
อืม
น้ำมันเบนซิน ก็ถ้าของไทยก็45 บาท
ครับ ก็บ้านเราก็ไม่ค่อยมีคนเล่นบางนี่น่าจะเป็นคนกลุ่มแรกๆหรือเปล่าฮะหรือว่า
ใช่กลุ่มแรกๆเลยกลุ่มแรกๆเลยกลุ่มแรก
คนแรก ในสายบุรีเป็นคนแรกหรือเปล่าฮะ
ในแต่วีมีคนแรกก็มีของครัวนี่อยู่หวายขม
ครับ อ๋อครับ
คนแรกอันคนแรกเลย
ครับมีประกวดแข่งขันอะไรไหมฮะ
รุ่นสอง ก็ส่วนมากเขามีประกวดแต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไป
ครับ ไม่ได้ขึ้นไป หลักการแข่งขันนี่มันเป็นยังไงครับมีกฎกติกาอะไรเงี้ย
มันมีหลายประเภทประเภทสลาลมแล้วก็ประเภท
ครับ
เป้าแม่นยำ
ครับคือลงได้ตรงจุด็
แล้วก คันต้นคันที่คือเดินทาง
ครับอืม ครับ
เป้าแม่นยำคือลงตรงจุด
ครับ
แล้วก็คันที่ก็คือการบินเดินทางเพื่อไปยังจุดที่หมายแล้วก็เลี้ยวกลับมา
ครับ
การบังคับแล้วก็สลาลมการบิน
อ๋อ
อ้อมกลวยลมที่อยู่ในน้ำอ่ะในน้ำก็เรียกว่าสลาลม
ครับ ครับนี่ก็คือพารามอเตอร์นะครับพารามอเตอร์นี้ แหล่งกำเนิดจริงๆที่ไหนครับเป็น พอจะทราบไหมฮะ
มัน
ประเทศอะไรเป็นผู้ริเริ่ม
ก็ส่วนใหญ่มันพวกฝรั่งเศสอิตาลี
ฝรั่งเศสอิตาลี
ใช่
ครับ
อิตาลี ก็ร่มก็เป็นส่วนมากเป็นร่มของนอกนะ
อืม ครับ
ร่มจะเป็นของอิตาลีฝรั่งเศสสเปน
ครับ ครับ
อิสราเอล
อิสราเอลก็เล่น
ใช่ใช่
เป็นคือ เหมาะกับประเทศทะเลทรายด้วยใช่ไหมครับเกี่ยวกับร่อนรงอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ครับอ๋อ
คิดไงว่าคือเมื่อก่อนอ่ะ เป็น paragliding
อ๋อ
เป็น paragliding ปุ๊บเสร็จแล้วประเทศที่ไม่มีเขาไม่มี
ครับ
ไอ เนินอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เขาดัดแปลงเลยดัดแปลง เล่นยังไงถ้าว่าเราไม่มีเขาจะเล่นยังไงถึงจะขึ้นไปบนฟ้าได้ก็เลยใช้เครื่องดันขึ้นไป
อ๋อครับ
เครื่องทำหน้าที่ดัน
ครับ
ร่มนะทำหน้าที่แขวนเรา
อืม
นะครับมันแยกเป็นสองส่วนร่มดันไปหน้า แล้วก็ร่มตัวร่มเนี่ยแขวนเราครับ
ครับ ก็พูดถึงก็คือไม่ใช่แค่เล่นเพื่อความสนุกสนานว่าบันเทิงแต่ก็ใช้ได้จริงในการเดินทาง
แต่เดินทางเมื่อวานก็นะถ้าเดินที่เดินทางเมื่อวานเดินทางก็สามร่ม
<chuckles> ครับผม ครับ ครับ
มีผมมีวังแล้วก็มีนักบินจากยะลาคนหนึ่ง
ครับ
เดินทางมาจากปานาลิ
ครับ
อ้อมไปบางมะรวด
ครับ
มาหาดเคเค
ครับ
แล้วก็กลับมานี้ ระยะทาง 26 กิโล
อ๋อ ครับคือลงหาดแคก่อนหรือว่าผ่าน
ผ่าน
ผ่าน
เป็นผ่าน
กี่กิโลนะครับ
26 กิโล
26กิโล น้ำมันเต็มถัง
แต่มันใช้ไปหมด4 ลิตร
4ลิตร
เฉพาะของผมนี่กินเยอะมาหน่อย 5 ลิตร
ถัง ครับ ครับคือถังนี้จุกี่ลิตรครับเนี่ย
5 ลิตร5 ลิตร
5ลิตร
ใช่
อืมแล้วถ้าเกิดดับระหว่าง
ดับระหว่างทางเหรอ
ครับ
ระหว่างทางก็ลงครับลงใช่
ลงได้อ๋อ
มันเป็นแรง
ครับ
แรงดึงดูดโน้มถ่วงของโลกอ่ะ
ครับ
เมื่อไหร่ที่ว่าของหนักจะลงตกถึงพื้น
อืมถ้าเกิดมีลมแรง
นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มีพายุอะไรมีผลกระทบอะไรไหมครับ
มีพายุเสมือนพายุมาเนี่ยเราจะลงก่อน เราจะรู้
อ๋อครับ
ถ้าคนที่เล่นชำนาญแล้วก็จะรู้ว่าพายุมาแล้ว
อืม
แต่ช่วงนี้เป็นฤดูแล้งมันไม่มีพายุ
อืม
มีแต่ไอ้ลมร้อน
ก็ต้องดูสภาพอากาศด้วย
ใช่ใช่
ครับอืม
พายุจะมาช่วงฤดูฝน
อืม
ฤดูฝน
ครับอันนี้กี่ซีซีครับเนี่ย
อันนี้175 ซีซี
โอ้175ก็คือถ้าเทียบกับมอไซค์ก็เป็นรถรุ่นใหญ่ นะครับแต่ว่าเครื่องจะเล็กใช่ไหมครับเครื่องขนาดจะเล็ก
รถ ใช่เครื่องเล็ก สองสูบ
ครับอ๋อนี่2สูบ
ใช่ครับสองสูบสูบซ้ายขวา
ครับ ก็มีหม้อกรองอากาศ
ใช่
คันเร่งด้วยอยู่ตรงไหนครับข้างหน้า
คันเร่งอยู่ หน้า เนี่ยคันเร่งครับ
อ๋อตรงนี้เป็นคันเร่งนะครับอ๋อนี่คันเร่งนะครับ
ใช่คันเร่ง ใช่คันเร่ง
จะออกลักษณะนี้นะครับ
เครื่องสตาร์ทไฟฟ้าเขาเรียกสตาร์ทไฟฟ้าหมายความว่าสตาร์ทกดปุ๊บสตาร์ทรุม
อ๋อ ครับ
กับมีสตาร์ทมือ
อืมครับ
ถ้าสตาร์ทมือคือ หมุนกับมือหมุนไป
อ๋อคือหมุนใบพัดกับมืออันนี้ก็คือสตาร์ท
ใช่ครับ สตาร์ทไฟฟ้า
เครื่องไฟฟ้า
สตาร์ทไฟฟ้า
อ๋อครับก็มีอยู่2แบบนะครับ
สองแบบ
เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้ เครื่องนี้ดูจะใหญ่กว่าเครื่องนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับตรงนี้
อันนี้เป็นโครงกระด้งเขาเรียกโครงกระด้ง
ที่เป็นโครงเหล็ก เขาเรียกว่ากระด้ง
โครงกระด้ง
มีหน้าที่ทำอะไรครับ
โครงกระด้งเป็นมีหน้าที่ กันเชือก
ครับ
อะไรเชือกร่ม สายร่มเชือกสายร่ม
อ๋อ ครับ
ตอนขึ้นจังหวะขึ้นอย่าให้สายร่มเข้าไปโดนใบพัด
อ๋อ
ถ้าใบพัดตัดเมื่อไหร่สายร่มจะขาด
จะขาดแล้วก็จะร่วง เว
จะร่วง
แล้วมีร่มสำรองไหมครับ
ส่วนมากแล้วของเราบิน พวกชำนาญแล้วจะไม่ใช้ร่มสำรอง
อืม
นักบินใหม่ๆใช้ร่มสำรอง
ครับ
คือมีร่มสำรองตัวหนึ่งไว้ฉุกเฉิน
ครับ
ถ้าว่าเครื่องดับเครื่องอะไรหรือเกิดปัญหาเนี่ยดึงตัวร่มสำรอง
ครับ
ร่มสำรองจะใช้ได้เฉพาะ
ครับ
ความสูง100 เมตรขึ้นไป
อ๋อครับ
ถ้าเราบินไม่สูงเนี่ย ดึงร่มสำรองยังไง
ครับ
ร่มไม่ทันกลาง
อืม
ถึงพื้นก่อนแน่นอน
ครับเพราะว่ามันความสูงไม่พอ
ใช่ความสูงไม่พอต้อง100 เมตรขึ้นไป
ครับ ครับ ครับอันนี้ก็คือ เกิดจากอะไรครับเนี่ยที่หัก
อ๋อเมื่อกี้ไอ้เลี้ยวกลับมาแล้ว
ครับ
มันต่ำเกินไป ไปกระแทกเอาเนินทราย
อ๋อ ครับก็ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน
อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับอันหนึ่ง
ราคาของใบตอนนี้อยู่ที่ 2,100
2,100 นะครับเป็นไม้
ครับ วันนี้ก็ประมาณ 2,100 แล้วครับ
ครับ เป็น
ที่เสียไป
<chuckles> อันนี้เป็นไม้อะไรครับไม้ต่างประเทศไม้อะไร
เป็นไม้สนนอก
ไม้สนนอกนะครับ
ใช่ครับไม้สนนอก
ก็คือน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง
เนี่ยนะมาเบาแข็งแรง
อ๋อครับ
เป็นสามชั้นใบสามชั้น
ครับ
คืออัดเข้ามาสามชั้น วางว่าหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอัดแล้วก็เข้าเครื่อง
อืม ครับ
CNC
อืม
เมื่อกี้อุบัติเหตุนิดนึงเลี้ยวจังหวะต่ำ
อืม ครับ
พอต่ำปุ๊บ กินไปเนินบึ้มเลี้ยว
อืม
นะนี่ก็ 2,000 แล้ววันนี้
2,000 แล้ว
2,100 ที่เสียไป
ครับผม
เป็นเรื่องธรรมดาของนักบิน
เวลา ครับมีงานโชว์ไหมครับช่วงนี้หรืออะไร
อ๋อ มีบ่อยครับบ่อย
ครับ ก็เราก็สามารถมีรายได้จากงานโชว์ด้วย
ก็ส่วนมากแล้วการกุศลส่วนใหญ่เพราะว่า
ครับ
ถ้าคิดจริงๆนะ
ครับ
ในกลุ่มเราก็ หากว่า คิดตาม ที่เขาจะนั่นน่ะ
ครับ
หลักการเลยคือทั้งร่มเครื่องอ่ะ
ครับ
ค่าที่บินไปโชว์นะ
ครับ
3,500
3,500
ครับต่อร่มต่อเครื่อง
ต่อร่ม
ใช่
อืม
ต่อร่ม
เวลาเขาเชิญการกุศลเขาก็มีสินน้ำใจใช่ไหม
ก็เชิญการกุศลเราก็เสียน้ำใจแล้ว
ครับก็เป็นค่าน้ำมันค่าอะไรแบบนี้นะครับผม
ขอแค่น้ำมัน ค่ากินแค่นั้น
ก็สรุปก็คือเราเล่นด้วยใจรักนะครับ <chuckles>
ใช่ใจรัก ยังไงเราก็ใจรักอยู่แล้วแต่ว่า
ครับผม ครับ
คือ มันกีฬาแบบนี้ตาม มันคนอยากจะเล่นเยอะ
ครับ
แต่ว่า เนื่องด้วยงบประมาณที่จะจัดซื้อ
ใช่ ครับแล้วก็
เพราะว่าเครื่องนอกอยู่ในตัวเครื่องนอกอยู่120,000
120,000
ใช่ครับร่มตัวใหม่แบบนี้
ครับ
ตัวใหม่อยู่ในประมาณ 85,000
อ๋อ
ครับ
ครับก็ต้องใช้ ทุนสูงในการเล่นนะครับ
ใช่ครับรวมทั้งร่มทั้งเครื่องก็ 200,000
ครับอืม <chuckles>
ค่าเรียนอีก15,000
อ๋อคือเรียน15,000นี่สามารถขับได้เลย
ใช่ครับเรียนจะเป็นอ่ะ
อืมครับ
แล้วก็เรา ให้บินอีก20ดูแลอีก20ครั้งขึ้นลง20ครั้งก็ 20ไฟ
ครับ อืม นี่นะครับนี่ก็ลงมาแล้วนะฮะอันนี้เป็นทีมงานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทีมงาน
เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์บังหรือเปล่าครับ
อันนี้เขาไปเรียนมาจากนู่นกรุงเทพ
กรุงเทพนะครับ <laughs> ดูนะครับอันนี้เพิ่งลงนะครับ
เป็นเครื่องบินโม
อันนี้เป็นเครื่องอิตาลีนะครับเป็น ใบพัดก็เป็นไม้นะครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์รู้สึกยังไงฮะ
อะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะครับ
<laughs>
อากาศลมแรงดีวันนี้
ครับ ลมแรงครับ
อืม
ใช้เวลาบินนานเท่าไหร่ครับ
ใช่ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้
ครึ่งชั่วโมงครับ
ใช่ครับ <chuckles>
ว่ามุมสูงเป็นไงบ้างฮะเวลามองลงมา
มุมสูงก็อากาศก็ดีนะครับดี
<laughs>
ก็เสียวๆหน่อย
ครับ
ใช่
ยังเสียวอยู่
ยังเสียวอยู่ <laughs> โอเคครับผม
<laughs> ครับ ครับอ๋ออันนี้ก็เป็นเครื่องอิตาลีนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นกลุ่มพารามอเตอร์นะครับ อำเภอสายบุรีนะครับหาดวาสุกรี ตอนเย็นๆก็สามารถที่จะมาชม
เอ้ย
มาดูได้
โอ้โห
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือร่มนะครับอันนี้อาจารย์ก็แกะร่มมา
ครับ
นะครับอันนี้จะติดกับตัวไหนครับ
อันนี้เกี่ยวกับเครื่องริกนะ TLE ครับ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ร้อนเกิน
อ๋อ
ไม่ไหวปต
ครับครับ
ร้อนเกินยอม
ครับ
ก็มันมีสองที่นั่งกับมีนะมีแบบ3
ครับ
ล้อ2ที่นั่ง
ครับอ๋อมี2ที่นั่งด้วย
ครับมีสอง
ขึ้นได้ 2คน
ได้2คน
อืม
อัตราค่าบริการเราก็เลยคิด500 ต่อ15
500 บาท
นาที
อ๋อนี่นะครับถ้าใครอยากมานั่งได้
ใช่นั่งได้ครับมาติดต่อมาได้
นั่งได้คือ ไปกับเจ้าหน้าที่ของเรา
ใช่ครับเราจะมีคนขับ
ขึ้นไป มีคนขับ
ใช่เขานั่งอย่างเดียว
ครับ500 บาท
500 บาท
ในกี่นาทีนะครับ
15 นาที
15 นาทีครับถ้าใครอยากมาลองนั่งพารามอเตอร์นะครับขึ้นไปบนฟ้านะครับดูวิวทิวทัศน์ของ
มีทิวทัศน์ของ
หาดวาสุกรี
สายบุรีหาดวาสุกรีแล้วก็ในเมืองด้วย
<laughs> หาดสุกรีสายบุรีนะครับอาจารย์ก็บอกว่าก็มากันได้นะครับตอนเย็นๆนะครับ
เย็นๆวันเสาร์อาทิตย์
ใน ครับ500 บาทสามารถเหินฟ้าได้นะครับ
ฟ้าได้
นี่นะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวจะลอง ดูเครื่องนี้ต่อไปนะครับจะขึ้นต่อไปนะ